กัดนะครับ วิ่งนะครับ นี่วิ่งนะครับ วิ่งนะครับ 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 วัด วัด โอเคครับผมก็วันนี้เดี๋ยวจะ มาตกปลาช่อนนะครับผม สระที่ กำลัง มีคนลืออยู่นะครับ เรามาตีริมนี้นะครับผมกับ เหยื่อที่ชื่อว่าชบานะครับผม พอดีเป็นเหยื่อตัวใหม่ของผมนะครับ ก็เอามาเทสนะครับ มาลุยสวะให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยนะครับผม เพื่อมีตัวกัดนะครับ เย่เย่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วครับ ผมจะได้ทำการออกตกปลาแล้วครับท่านผู้ชม ลองดูนะครับ อุ้ยตามมันขึ้นเลยครับท่านผู้ชม อุ้ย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  อุ้ย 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 กัดนะครับ วิ่งนะครับ นี่วิ่งนะครับ วิ่งนะครับ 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 วัด วัด อยู่ไหม อยู่ไหม โอ้ โอ้ผ่านแล้วต้องลงซะมั้ง ลง ยังหรอกติดผักบุ้ง ขาดบ่วะ ปะคอ ลงครับ อยู่บ่วันนี้ ต้องลงซะมั้ง มีถั่วซะมั้งเนี่ย อ่ะ อยู่บ่วะ ลงเบิ้ง ต้องลอง เดี๋ยวลงดูนะครับไม่รู้ว่า มีตัวหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดึงดู เดี๋ยว หลุดบอสต้อง ลองซุ่มเบิ้งก่อน ต้องลองลงดู เป็นอย่างลุงวิทย์อ่ะ อ๋อ ลึกสมัง เโอ้ยมันคือเจ๋งเลยวะ ดึงผักบุ้งมาดีกว่าวะ ไม่ได้ก็ลงละ หลุดซะมั่งวะ ปกติเลย ฮะ ไม่รู้วะปกติเลยวะ นี่ครับได้ครับผม พักใหญ่เลย โอ้ โห บุ้งหนักมาก ตอนนี้ก็ ติดอุปสรรคนะครับ นี่ครับ ไซส์โลนะครับ ชบาครับ ในปาก เดี๋ยวตอนนี้เอาขึ้น ค่อนข้างลำบากนะครับ เพราะว่าสายมันพันผักบุ้งอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว ผมหาทางขึ้นก่อน โอ้โห มิดคอเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวปลาขึ้นก่อนครับหาวิธี ปลาขึ้นก่อน ลื่นมันลื่น นี่ครับ เดี๋ยว ตั้งหลักแป๊บ นี่ครับผม ชบา 3.5 เซน เป็นตัวที่ลงทุน ลงน้ำไปเอาเลยนะครับเพราะว่าตัว ค่อนข้างใหญ่นะครับผม นี่ตัวเทสด้วยนะฮะ ฝากผลงานด้วยนะครับ ชบา 3.5 เซนนะครับผมกบยางในเกม สุดยอดครับไปเหนื่อยโอเคครับ